สวัสดีครับ สวัสดีครับผม จากที่มีลูกค้าถามมานะครับ เมื่อ สองสาม วันก่อนเรื่อง Core ไอ ห้า Dell นะครับ ที่ เราขายอยู่อยากจะได้ดูรีวิวนะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็น Core ไอ ห้า นะครับ สองสี่ศูนย์ศูนย์ Core ไอ ห้า สองสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ราคาที่ขายหน้าเพจจะอยู่ที่ สามพัน บาทพร้อมจอนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าท่านจะได้อะไรมั่งนะครับ เจ้าตัว Core ไอ ห้า ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น Dell OptiPlex นะครับ แล้วที่สำคัญ ผมจะบอกไว้ก่อนมาล็อตนี้ด้านหลังมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ คุณสามารถเอาไปต่อจอที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ เอาไปต่อแยกจอทีวีได้ นอกจากคุณจะต่อที่จอที่เราให้ไปได้แล้ว คุณก็ยังสามารถที่จะต่อแยกไปอีกหนึ่งจอ เพื่อออก เอช ดี เอ็ม ไอ ไปออกทีวี คุณแบ่งสองจอได้เลย คุณต่อทีวีได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคาพิเศษจริงๆ ผมขายอยู่ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทคุณจะได้อะไรมั่ง คุณจะได้เครื่องนะครับ คุณได้เครื่อง เครื่องนี้เป็นเคสตั้ง คุณสามารถเอาไปเพิ่มการ์ดจอได้ คุณจะได้เครื่อง คุณจะได้จอ สิบเก้า นิ้วนะฮะ เป็นจอ Dell สิบเก้า นิ้ว Wide Screen นะครับ Dell ตรงรุ่นครับ จัดชุดให้ตรงรุ่นเลย ถามว่า Dell ดียังไง Dell มันทนครับพี่ ใช้ดีใช้อึดใช้นานใช้ทนนะครับ แล้วสิ่งที่คุณจะได้ไปพร้อมในชุดนี้คือสายไฟ เอ ซี อีกสองเส้นครับ เท่านั้นยังไม่พอ ผมจัดสาย วี จี เอ ให้ คือคุณสามารถไปประกอบแล้วก็เสียบแล้วก็ใช้งานได้เลย คีย์บอร์ดผมมีให้ เมาส์ผมมีให้นะฮะ ผมจัดให้เป็นชุดเลย คีย์บอร์ดเมาส์ผมแถมเป็นมือสองนะครับ หมายความว่าเป็นคีย์บอร์ดคละเมาส์คละนะครับ เป็นของแบรนด์เนม นะครับ จะค่อนข้างทนทานนะฮะ อาจจะเป็นของ Dell ของ เอช พี อะไรก็แล้วแต่พวกคีย์บอร์ดเนี่ยจะแถมคละไปนะครับ มันจะทนครับเป็นมือสอง เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของตัวเครื่องบ้างนะครับ ตัวเครื่องเองนะฮะ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้เป็น Core ไอ ห้า สองสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ซี พี ยู วิ่งอยู่ สามจุดหนึ่งศูนย์ กิกะเฮิรตซ์นะครับ speed สูงสุดตัวนี้วิ่งได้ถึง สามจุดสี่ศูนย์ หมายความว่าคุณจะต้องทำการ overclock กับตัว ซี พี ยู เอง ซี พี ยู ถึงจะวิ่ง สามจุดสี่ศูนย์ แต่ถ้าคุณไม่ต้องการ overclock หรือคุณไม่ต้องการทำอะไรกับมันเนี่ย คุณวิ่งแค่ สามจุดหนึ่งศูนย์ ก็พอนะครับ ตัวนี้ cache หก เมก แล้วก็มากับแรม ดี ดี อาร์ ที สี่ กิก แรม ดี ดี อาร์ ที สี่ กิกเนี่ยลูกค้าถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากจะไปเพิ่มเนี่ยลูกค้าสามารถซื้อไปแล้วก็ไปซื้อแรมมาเพิ่มได้นะฮะ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์เองตัวนี้ใส่ไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ นั่นหมายความว่า คุณจะได้ฮาร์ดดิสก์สองร้อยสิบ กิกไปพร้อม Windows ไป แต่ถ้าคุณอยากจะต้องการที่มีพื้นที่เก็บมากกว่านี้ คุณก็สามารถไปซื้อฮาร์ดดิสก์ใส่เพิ่มได้ หรือคุณจะต้องการเปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี ให้เครื่องได้ลื่นและแรงขึ้น คุณก็สามารถทำได้นะครับ เรามี Windows License ของ Windows เจ็ด ให้นะครับฮะมีคีย์ของ Windows เจ็ด ให้ คุณสามารถอัพใส่คีย์แท้ได้นะครับ คุณสามารถเปลี่ยนคีย์ได้นะฮะ ตัวเครื่องเรามี Windows ให้เรียบร้อย โปรแกรมเรามีให้แล้ว คือพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวเครื่องค่อนข้างใหม่และสวยทน ราคาผมบอกได้เลยถูกที่สุดในท้องตลาดตอนนี้เลย ไม่มีใครขายราคานี้ครับ ครบชุด Core ไอ ห้า นะครับ ครบชุด Core ไอ ห้า ราคาขายท้องตลาดไม่มีใครขายแน่นอนในราคา สามพัน บาทนะฮะ ราคานี้ไม่รวมจัดส่งนะครับ ที่สำคัญหน่วยงานราชการหรือบริษัทห้างร้านที่ต้องการใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบสามารถแจ้งเข้ามาได้ครับ ทางบริษัทเราก็มี ออกบิลแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้ได้นะฮะ นะครับ ราคาไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ สามารถออกบิลแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้ได้นะครับ คุณจะได้ครบเลยนะฮะ ราคานี้ฝากไว้ด้วยครับกับเจ้า Dell Core ไอ ห้า สองสี่ศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ ถ้าได้ไปเนี่ยผมถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ หน้าร้านพ่อค้าก็สามารถเอาไปวางขายได้ คนที่เอาไปขายต่อ Shopee Lazada คุณก็เอาไปขายต่อได้ ครบชุดแบบนี้นะครับ ทางร้านของ Official ของทางเพจเองไม่ได้ลงขายไว้ คุณสามารถเอาไปไว้ขายได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวใครจะมาตัดราคานะครับ ผมส่งให้คุณในราคาแค่ ชุดละ สามพัน คุณจะได้ครบเลยทีเดียว Core ไอ ห้า หายากครับ ชุดละ สามพัน อย่าพลาดครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ